ดูดวงชาวราศีมังกร ชะตาผู้มีโชค อยู่บ้านก็รวยเป็นเศรษฐี ปี 2517 ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย อยู่บ้านเฉยๆ ชะตาก็เข้ามา เงินทองก็เข้ามา ไหลมาเทมาประสบความสำเร็จโอกาสที่แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบังเกิดขึ้น ชาวราศีมังกรโดดเด่นด้วยบุญกุศลวาสนาด้วยปีนักษัตริย์ที่เป็นลักษณะเป็นมังกรราศีมังกรยิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนาเกรียงไกร ประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในปี 2567 ท่านจะได้ค้นพบกับใครบางคนที่นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ แต่ปัญหาต่างๆจะทำให้ท่าน รู้สึกว่าสิ่งชั่วร้ายได้หมดไปสิ้น ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและท่านจะมีความสุขขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จัดแจงตามแบบแผนประเพณีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านมีโชคครั้งใหญ่ ไม่ใช่ทุกครั้งที่ท่านจะสู้ และจะแพ้ตลอด แต่ถึงเวลาบุญ ท่านจะได้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี บุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่ส่งผลหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ตัดสินใจให้รอบคอบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังประหัตประหารศัตรู และดวงชะตาท่านใจได้เลือกในสิ่งที่ท่านรักเป็นอย่างมากที่สุด บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มลื่นเลงสันสรรแช่มชื่นแช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคปีนี้ถือว่าเป็นชะตาที่ดีแล้ว ขอท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังดังใจหมายต่อแต่นี้ไป